สวัสดีค่ะ อิจิบังนิฮงโกะค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่วงสอนภาษา วันนี้นะคะเราจะมีคำศัพท์หนึ่งคำที่ใช้คันจิต่างกันหมดเลย แล้วก็ความหมายมันใกล้เคียงกันด้วยนะ ก็คือคำว่า のぼる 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 สาม のぼる นี้นะคะโอ้โห งงเลยเนาะใครที่แบบเรียนแรกๆนี่ยังจำคันจิก็ไม่ค่อยได้ด้วย ก็เลยใช้ฮิรางานะดะไปก่อนอ่ะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ไหวพริบดีมากเลยค่ะ เรามาดูกันก่อน のぼる ตัวแรกคันจิตัวนี้นะคะ ตัวนี้คันจิง่ายสุดเลยคือตัวแบบเหมือนอุเอะใช่ไหมที่แปลว่าข้างบน แต่ว่ามันอ่านว่า のぼる นะอันนี้ มันจะหมายถึงว่าการขึ้นแบบขึ้นบันไดขึ้นไปสู่ที่สูงนะ ตัวอย่างเช่นไคดันโอโนโบรุการขึ้นบันไดนั่นเอง ตัวอย่างที่2ซากาโอโนโบรุการขึ้นทางลาด หรือว่าเราจะเป็นขึ้นตึกนี้ก็ได้เนาะส่วนตัวโนโบรุคันจิที่2ตัวนี้นะคะ แปลว่าปีนปีนขึ้นไปเลยนะคะ เราจะแบบไม่เดินขึ้นแบบสวยๆเมื่อกี้แล้ว เราปีนเขาขึ้นไปเลย ตัวอย่างเช่นยามานิโนโบรุฟูจิซังนิโนโบรุหรือว่าคำว่าปีนเขาเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเขามีคำของเขาด้วยเนาะคือคำว่าโทซังตัวปีนกับตัวภูเขามาติดกันเลยอ่านว่าโทซังส่วนอันที่3โนโบรุอันนี้อาจจะต้องเรียนแบบในเลเวลที่สูงขึ้นถึงจะเจอนะ แต่ว่าไหนๆเราก็มีโอกาสมาได้พูดแล้ว เราก็มาพูดเลยละกันโนโบรุอันนี้มันจะแปลว่าการลอยขึ้นสูงไปในอากาศ ตัวอย่างเช่นซึกิกะโนโบรุพระจันทร์ขึ้นฮิกะโนโบรุพระอาทิตย์ขึ้นอย่างนี้เนาะมันจะเป็นการแบบลอยขึ้นสูงไปในอากาศนะ อ่ะโอเคก็วันนี้นะคะเราก็เรียนรู้คำศัพท์คำว่าโนโบรุโนโบรุและโนโบรุไปแล้วคันจิ3ตัวนี้จำไว้ให้ดีเลยฝึกเขียนด้วยก็ได้นะคะไม่ได้ยากเลยก็หวังว่าจะสามารถจดจำและนำไปใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของอิจิบังด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย